เนยนิวคิมเร็ว จุดพลุแล้วนะ เนยนิวคิม เพื่อนๆมาดูกันนะ จุดข้ามปี โอ้โหย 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 โอ้โห100 นัดครับ100 นัด100 นัด100 นัด โอ้โห100 นัด100 นัด โอ้โห คราวนี้เรามาดูโอ่งนะเคยทีพิมพ์ มาแล้วโอ่ง โอ่งพุ่งแล้วโอ่งพุ่งแล้ว โอ่งพุ่งแล้ว โอ่งพุ่งแล้วโอ่งพุ่งแล้ว
เขาจุดไปเนี่ย
โอ่งพุ่งแล้ว เนยนิวคิมชอบไหมชอบไหมลูกโอ้ดีใจใหญ่เลย ชอบไหม
สวยจัง
สวยไหมลูก
ว้าว
เนยนิวคิม วันนี้วันเกิดใครอะลูก คิมคิมสายป่วนโอ้โหสวยมากเลยนะเขาเรียกว่าอะไรอันนี้เรียกว่าอะไร Birthday to you เปล่า เอามีเค้กด้วยเหรอ มาร้องเพลงให้น้องเร็ว Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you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  Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you To you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday
อ่ะเป่าได้แล้วไปแล้วแล้วเป่าได้แล้วลูก โอ้โห ดีใจใหญ่ อ้าว เป่าลูกเค้กลูกค
เอาขอพรก่อนขอพรก่อน
ิมขอพรก่อน โอเค อ่ะสวยไหมสวยไหมดูได้พ่อดูได้สวยไหม
สวย
สวยไหมชอบไหมลูกนะคิมคิม
หนูเอา
อันนี้
คิม ยกนิ้วก่อนเลยยกนี้ยกนิ้วแล้วอย่างนี้คิม คิมยกนิ้วคิมคิมมาขี่ม้าเหรอเนี่ยโอ้ย วันนี้มาสี่คนเลยโอ้มาสี่คน นั่นเลยคิมคิมมาสี่คนนะเนี่ยโอ้โห คิม โอ้ย อ้าว ไม่อะ ไหนดูทีโอ้โหเราลัดขั้นตอนมาตรงที่แบบประกอบเลยนะเดี๋ยวนะมีอะไรบ้างพูดดูฟังโอ
เครื่องบิน
้ยเครื่องบิน สวยมากเลย มีตั๊กแตนต่อยมวยด้วย มีผีเสื้อมีมด อันนี้อะไรเนี่ย ตัวต่อเปล่า
พึ่ง
อ๋อเพิ่งนี่อะไรกบป่ะลูก กบโอ้โหมีผีเสื้ออันนี้อะไรเนี่ย แมงปอเปล่าเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยอันนี้อะไรมา
แมงปอ
อ๋อเนี่ยอุ้ยมีไดโนเสาร์ด้วยเหรอ โอ้ไดโนเสาร์อ่ะไดโนเสาร์ใครเป็นคนทำ
ไดโนเสาร์ยืนได้ ก็
พ่อเอาแล้วนิวอ่ะนิวทำอันไหน ไหน
อันนี้หมดเลย
อ๋อเครื่องบินหมดเลยเหรอแล้วคิมล่ะคิมอันไหนรถถังรถถัง ฮะรถถังเหรอไหนพี่เนยดูดิพี่เนยไหนของพี่เนยที่ทำอ่ะ
ไดโนเสาร์ยืนได้
ไหน
อันนี้
อันนี้โอ้ยสวยมากเลย คิมอันไหนหยิบให้เพื่อนๆดูดิอันไหน
ไดโนเสาร์ยิ้มได้
อันไหนของคิมอ่ะ คิมรถถังอ่ะหยิบให้เพื่อนๆดูดิรถถังอ่ะ อันไหน
อันนี้
ไหนโอ้โหรถถังของคิม โอ้โหรถถังของคิม
บิน ต้นไม้ได้
ของเนยเนยมาโชว์หน่อยดิเนยหยิบมาโชว์หน่อย เดี๋ยวเพื่อนๆไปหาซื้อได้เนาะ บาย เดี๋ยวโชว์เพื่อนโชว์เพื่อนแล้ว bye bye เลย bye bye ปิดคลิปแล้ว bye bye อัปเดตนะ พี่เนยไหนดูสิโอ้โห พี่เนยระบายสี สวยมากเลย ใกล้จะเสร็จแล้วเนาะ มาดูของนิว โอ้โห ต้นไม้เสร็จแล้ว2ต้น กำลังมีแม่น้ำนะนี่กำลังวาดแม่น้ำนะโอ้โหนิว อาคิม ของคิมอะไรลูก คิม อ้าว
เฮ้ยมีตำรวจเลยอ่ะ
เดี๋ยว คิมมีแค่นี้เองเหรอลูก อาคิมมีแค่นี้ โอเคงั้นไป รอกันต่อนะไปดู ตอนต่อไป
เจ็บ
อ้วกเลยเหรอ ฮะอ้วกเลย เนยว่ายน้ำไปทางนี้ดิให้เพื่อนดูว่ายน้ำไปเลยว่ายน้ำแข่งกันแข่งกันเร็วแข่งกัน โอ้โหแข่งกันใหญ่แข่งกันใหญ่ ว่ายกลับว่ายกลับเร็วว่ายกลับ ว่ายกลับเร็วเร็วใครจะชนะเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วคิมคิมเร็วคิมเร็วคิมเร็ว คิมเร็ว
ไม่กล้าไปแล้ว
ทำไมคิม
กินน้ำไปอึกหนึ่ง
อ๋อสะอาดเลยว่างั้นเถอะ ท้องสะอาดแล้ว โอ้ดูพี่นิวดูพี่นิว เอ็ม พ่อชกให้ไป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 เร็วเขาไปกันแล้วเร็วเร็วเขาไปกันแล้วนู่นนู่นนู่น ไปไปเร็วเร็วคิม เร็วไปเร็วเร็วนู่นไปนู่นเร็วเร็วช่วยเหรอช่วยพ่อเหรอ นู่นเขาไปนู่นแล้วนู่น ไปห้าหักปลา เพื่อนๆมาเล่นได้นะ โอ้โหคิม คิมโยนอีกแล้วลูก โยนเยอะๆโยนเยอะๆแล้วโยนเยอะ โอ้โห ปลาเพียบเลยนู่นทางนู้นเนยนิวคิม เนยนิวอยู่นู่น ให้นกด้วยลูกให้นกด้วย ให้นกอันเล็ก อือหือปลาเยอะมาก เนี่ยให้นกด้วยลูก เกมให้นกด้วยเนี่ยนกอ่ะ เกม ให้นกด้วยให้นกด้วย ได้ ปลาเยอะมากมาก วัดนางสาว นิว คิม เนนี่คิม โอ้โหดู งัวกินขนมปังให้ดู เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็น โอ้นี่ลูกมันนะ นี่เรามาวัดบางพระนะพาเนยนิวมาวัดบางพระ นิวมาเร็ว อุ้ยงวกินใหญ่เลย โอเคกดสีแดง แม่มาแล้ววิ่งมาแล้วปิดคลิปแล้วแล้วพอแล้วปิดคลิปแล้วคิม คิมลูก
ด้วยนะครับ
บ้า
นะครับก่อนที่ท่านจะนำมาคืน
ปิดคลิปเกิดคลิปเร็ว ไปปิดคลิปเร็วเร็ว bye bye กันเร็วไปเพื่อนๆมาเล่นกันได้นะ bye bye
เลือดสายต้นสายครับ
เอ้าไม่ทรายดูดนะลูก ไหนโอ้กอริลลา กอริลลาทรายดูดนะลูก ไหนดูโอ้โหมือหายไปแล้วนนโอ้ยดูดิว ดูดิวมือหายไปแล้ว จมไปแล้ว โอ้โห ดูกอริลลาสิ ดูดิ กอริลลาจมเลยเนี่ย โอ้โหทำได้ไงเนี่ยฮะ ทำได้ไงอ่ะฮะลูก ไหนดูพี่เนยพี่เนยขุดอะไรเนี่ยพี่เนย พี่เนยขุดอะไรลูก หาปูเหรอลูก ไหนเอ้าหลุดลงมาแล้ว โอ้โห จมน้ำแล้วหลุดมาด้วยอ๋อนั่นนั่นนั่น ไหนอ่ะเดี๋ยวให้พี่เนยให้พี่เนยพี่เนยไป บึนบึนบึน โอเค ชอบไหมชอบไหมวันนี้ ชอบไหม เนย EP 2ว้าวเรามาที่สามพรานตอนนี้ช้างกำลังจะออกมาแล้วนะลูก เดี๋ยวเล่นกันพอยังสนุกยังวันนี้พอยังตรงนี้ ช้างกำลังออกมาแล้วนะไปบอกเนยไปบอกคิมไปบอก คิม ช้างกำลังจะออกมาแล้วลูกไป ดูช้างดีกว่าเร็ว เร็วช้างกำลังออกมาแล้วไป ไม่ไหน
พี่เป็นนักดับเพลิงเอง
<laughs>
มาแล้ว
ไปเนยนิวคิม ไปพาเพื่อนๆไปดูช้างดีกว่าไปแล้ว
เป็นไรไม่รู้
<laughs> โอ้เก่ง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  ไป ไปเนยนิวคิมไป ไปยัง ไป เรากำลังเข้าไปดูการแสดงช้าง ไหนโอ้ย ไม่ถึงไม่ถึง ไม่ถึงอ่ะเนยน่าจะถึงนั่นน่ะ เนยอ่ะ แม่ต้องไปจับ แม่ไปจับเด็กใช่ เนยเอาลงมาตรงชิดชิดเออ โอเค
ซื้อของเล่น
ตานิวตานิว
ซื้อของเล่น
ตานิวแมวอุ้มนี่ นิวมาใกล้ๆ โอเค ตาครีมตาครีม ตาครีม ทำไมลูก
ตอนลงกลายเป็นจระเข้
อ้าวเหรอ โอ้โหเก่งมากไปเข้าไปดูช้างกันดีกว่านู่นข้างในเร็วไปเร็ว บาย ไหนดูเฉลยดิ อ้าว อ้าว <laughs> บาย เข้ามาแล้ว เข้ามาดูแล้วช้างไปนะไปหาที่นั่งก่อนหาที่นั่งก่อน คิมหาที่นั่งก่อนเลยไปเร็วเร็วเร็วหาที่นั่งเร็วเร็ว เดี๋ยวรอนะรอช้างออกมา เดี๋ยวเรารอช้างออกมา เห็นไหมเนนิว พิม เรารอช้างออกมาเนาะ เห็นไหม
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย